สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอเบญไพ่ออลากเล วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดไพ่และดูดวงประจำเดือน มิถุนายน 2568 สำหรับชาว ราศีธนู ธาตุไฟผู้รักอิสระ มองโลกกว้าง และมีจิตวิญญาณของนักเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวธนูโดยกำเนิด หรือมีลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ พลังจักรวาลและพลังดาวเดือนนี้ส่งผลต่อราศีธนูอย่างไร เดือนนี้ดาวพฤหัส ดาวประจำตัวของธนู โคจรสัมพันธ์กับดาวพุธและดาวศุกร์ในตำแหน่งที่เน้นด้านการสื่อสารราชการ การเรียนรู้ และความสัมพันธ์ จังหวะของจักรวาลกำลังชวนให้ธนู ขยับตัว ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ เดินทาง เรียนอะไรเพิ่มมหาวิทยาลัย หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เคยลังเล ดาวอังคารอยู่ในเรือนการงาน ทำให้เกิดแรงผลักดันสูง แต่ก็ต้องระวังเรื่องความใจร้อน และการตัดสินใจเร็วเกินไป ด้านการงานของราศีธนูในเดือนนี้มีพลังของการเปลี่ยนผ่าน และการริเริ่ม มีเกณฑ์ได้จับงานใหม่ เจอลูกค้าใหม่ เปลี่ยนที่ทำงาน หรือปรับวิธีการทำงาน คนทำงานประจำจะมีงานที่ท้าทายเข้ามาให้พิสูจน์ฝีมือ เช่น โปรเจกต์ใหม่ หัวหน้ามอบหมายงานใหญ่แบบกระทันหัน มีเกณฑ์เดินทางเพื่อทำงาน เจอลูกค้าต่างจังหวัด หรือมีประชุมที่ต้อง present ระวังคำพูดกับเพื่อนร่วมงานหนัง เพราะดาวพุธส่งผลให้การสื่อสารคลาดเคลื่อนได้ง่าย ข้อความเริ่มต้นเจ้าของธุรกิจ ฟรีแลนซ์โอกาสทองในการ rebrand หรือเริ่มขายสินค้าหรือบริการรูปแบบใหม่ อาจมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออาจารย์ หรืออุปถัมภ์แบบไม่คาดคิด เน้นการทำงานร่วมกับเครือข่ายใหม่ จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเกินคาด ผู้หางาน เปลี่ยนงาน เหมาะมากกับการสมัครงานหนัง หรือสัมภาษณ์งาน มีเกณฑ์ได้ข่าวดีช่วงกลางเดือนหนัง ให้ความสำคัญกับการเขียนโปรไฟล์ การเตรียมตัวสัมภาษณ์จะเพิ่มโอกาสสำเร็จ ด้านการเงิน ของชาวธนูเดือนนี้จะมีเข้ามา แต่ก็ไหลออกไว ต้องวางแผนรอบคอบ รายรับหลักยังคงเสถียรราชการ แต่รายรับเสริม จะเด่นกว่าช่วงเดือนก่อนๆรายจ่ายเด่น ค่าเดินทาง การดูแลบ้าน รถ ค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัววิทยุ หรือการรักษาสุขภาพที่ไม่ได้วางแผนไว้ บางคนอาจตัดสินใจ ซื้อของชิ้นใหญ่ เช่น คอมใหม่ มือถือ หรืออุปกรณ์ทำงาน เคล็ดลับการเงิน การลงทุนที่ได้ผลดีในเดือนนี้ จะเป็นการลงทุนที่เน้นระยะกลางถึงยาว เช่น กองทุนนาง หุ้นพื้นฐานดี หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการศึกษาและสุขภาพ ควรหลีกเลี่ยงการพนัน การเก็งกำไรระยะสั้น และอย่าลงเงินเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ด้านความรัก สำหรับคนโสด เดือนนี้คุณจะมีคนเข้าหา โดยเฉพาะคนที่มีลักษณะนิสัยต่างจากคุณอย่างชัดเจน เช่น อยู่คนละสายงาน หรือคนต่างถิ่นความสัมพันธ์จะเริ่มต้นจากการพูดคุย เรียนรู้กันช้าๆอย่ารีบร้อน เพราะอาจกลายเป็นแค่ไฟวูบวาบ บางคนอาจกลับมาเจอรักเก่า หรือคนที่เคยคุยหายไปแล้วกลับมาอีกครั้งสำหรับคนมีคู่ ความรักมีพลังของการสื่อสาร หากมีอะไรในใจพูดออกมา อย่าเก็บไว้ คู่ที่คบกันมานานอาจได้เริ่มต้นใหม่ เช่น วางแผนแต่งงาน ย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือทำธุรกิจร่วมกัน คู่ที่มีปัญหายืดเยื้อมานาน หากพูดคุยกันตรงๆก็มีโอกาสปรับความเข้าใจได้สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ซับซ้อน ต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ หากคุณเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง ให้ชัดเจนกับหัวใจตัวเอง อย่าเลือกเพราะความกลัวจะอยู่คนเดียวไพ่เตือนว่าความลังเลอาจทำให้พลาดโอกาสดีจากคนที่รักคุณจริง สุขภาพโดยรวมดีขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้า หากคุณดูแลตัวเองต่อเนื่อง โรคที่ควรระวัง กรดไหลย้อน ลำไส้อักเสบ ความเครียดสะสม นอนไม่หลับ ใครที่เคยผ่าตัด หรือมีโรคเรื้อรัง จะเริ่มดีขึ้นถ้าไม่ละเลยการดูแล โชคลาภ พลังของโชคแบบไม่ได้คาดหวัง จะส่งผลในเดือนนี้ มีเกณฑ์ได้ของฟรี ได้ส่วนลด หรือมีคนช่วยจ่ายแบบไม่คาดคิด ใครที่เสี่ยงดวง แนะนำให้เล่นพอประมาณหลีกเลี่ยงการทุ่มเงินเยอะ ตัวเลขนำโชค 75109 วันโชคดี วันพฤหัสบดี และวันอาทิตย์ สิ่งเสริมดวง พกของติดตัวที่เป็นทองเหลือง เช่น พวงกุญแจ เหรียญหลวงพ่อ หรือสัญลักษณ์ศาสนาที่สรัฐ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับนักเรียนยากไร้ หรือสนับสนุนทุนการศึกษา จะเปิดดวงเรื่องงาน โชคลาภ ไหว้พระประจำวันเกิด พร้อมจุดธูป9ดอก ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ ได้เริ่มต้นในสิ่งที่เหมาะสมและปลอดภัย เขียนนาง สิ่งที่อยากได้ลงในกระดาษ แล้วพับเก็บไว้ใต้หมอน เสริมพลังจากดาวพฤหัส สรุปดวงชาววาเวนราศีธนู ช่วงเวลานี้คือ ประตูแห่งโอกาสสำหรับชาวธนูทุกคน หากคุณตั้งใจและไม่ลังเล จะได้พบกับโอกาสในหน้าที่การงาน รายได้ไหม และความรักที่มีความหมาย อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะมันคือของขวัญจากจักรวาล ที่ห่อมาในกล่องชื่อว่า ความไม่แน่นอน